สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับบริษัท King Intelligent Technology จำกัดหรือ King I.T นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการใช้ INTERNET ในบ้านที่ ส่วนใหญ่นะครับจะติดตั้ง INTERNET ในบริเวณชั้นหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นตรงนี้หรือว่ามุมนี้ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง ปัญหาโดยส่วนใหญ่นะครับก็คือสัญญาณไม่ถึงชั้นสองคำว่าไม่ถึงชั้นสองก็คือประมาณว่า Router อยู่มุมนี้นะครับ ฝั่งนี้บริเวณชั้นสองอาจจะเกิดสัญญาณอ่อนขึ้นมานะครับ หรือว่าบ้านที่ติด INTERNET บริเวณนี้นะครับ บริเวณชั้นสองโซนนี้นะครับ สัญญาณก็อ่อนหรือว่าอาจจะใช้ไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่จะมาช่วยแก้ไขจุดอับสัญญาณบริเวณชั้นสองอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นอุปกรณ์ในกลุ่มพวก Wi-Fi Range Extender นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวนี้ครับ เป็น Wi-Fi Range Extender จาก NETGEAR นะครับ ในรุ่น อี เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้สเปคจะเป็น เอ ซี เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ สามารถทวนสัญญาณได้สองคลื่นเลยนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม สำหรับตัวอุปกรณ์นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับผม จะมีสองเสาสัญญาณนะครับ ด้านข้างนะครับจะมี ปุ่ม Reset อยู่บริเวณตรงนี้นะครับมีปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเครื่องครับผม อีกฝั่งหนึ่งจะมีพอร์ตแลนเอาไว้เชื่อมต่อนะครับผม ในการติดตั้งเจ้า Wi-Fi Range Extender ตัวนี้นะครับ เราจะต้องดู บริเวณบ้านก่อนว่า INTERNET ของเราอยู่บริเวณไหนนะครับ อย่างสมมุตินะครับ INTERNET ของเราติดตั้งบริเวณนี้ชั้นหนึ่งนะครับ และจุดอับสัญญาณจะอยู่ตรงนี้ชั้นสองนะครับ Wi-Fi Range Extender ตัวนี้จะถูกติดตั้งอยู่บริเวณชั้นสอง อาจจะอยู่โซนตรงนี้ ตรงที่มันยังมีสัญญาณจากชั้นหนึ่งขึ้นไปอยู่นะครับ เพื่อรับสัญญาณจากชั้นหนึ่งแล้วก็ปล่อยบริเวณโซนนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม และก่อนที่จะไปติดตั้งที่ ปลั๊กไฟนะครับ เราควรจะตั้งค่าอุปกรณ์ก่อนครับ เมื่อเสียบปลั๊กตัว Wi-Fi Range Extender ขึ้นมาแล้วนะครับ Connect Wi-Fi ไปที่ NETGEAR อี เอ็กซ์ ที มือถือบางเครื่องนะครับจะเด้งไปหน้า Config อัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเครื่องไหนไม่เด้งนะครับ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มายไวไฟอีเอ็กซ์ที ดอท เน็ต นะครับ จากนั้นก็กรอกรายละเอียดข้อมูลเพื่อ Create Account ครับผม ในหน้าต่อไปนะครับ เราจะเลือกโหมด Wi-Fi Range Extender หน้าต่อไปจะเป็นการสแกน Wi-Fi ที่เราจะทำการทวนสัญญาณ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสามารถทวนได้ถึงสองความถี่นะครับ และในที่นี้ผมจะเลือกทวนสัญญาณที่ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ครับ เมื่อ Connect Wi-Fi แล้วนะครับ ก็จะต้องป้อนรหัสผ่านของ Wi-Fi ต้นฉบับนั่นเองครับ จากนั้นก็รอสักครู่ เมื่อ Wi-Fi Connect เรียบร้อยนะครับ หน้าต่อไปจะเป็นการตั้งค่าชื่อ Wi-Fi และรหัสผ่านปลายทางนะครับ ซึ่งเขาจะมีชื่อเดิมของเขาโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงอะไรกด next ได้เลย เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ กดปุ่ม Continue ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการตั้งค่า ในการใช้งานจะมีชื่อ Wi-Fi สอง ชื่อ ที่ลงท้ายด้วย ห้าจี กับ สองจุดสี่จี ในที่นี้ผมจะ test speed ตัว ห้าจี ก่อนนะครับ เรามาลอง test speed กันเลย ตอนนี้จะเห็นว่าเจ้าตัวทวนสัญญาณหรือว่าตัว Range Extender ตัวนี้สามารถดึงความเร็ว INTENET ไปที่ปลายทางได้ประมาณนี้ครับผม มาถึงตรงนี้เพื่อนๆก็คงจะได้เห็นประสิทธิภาพของเจ้าตัว อี เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ กันแล้วนะครับ อี เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ นี้รับประกัน สอง ปีโดย King I.T. เพื่อนๆสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า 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 ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช KING I.T ดอท Network หรือจะแอดไลน์มาที่ แอท ไซน์ KING I.T ก็ได้นะครับ และอย่าลืมเช่นเคยครับ สินค้ารับประกันตัวจริงต้อง วอย King เท่านั้นครับ สวัสดีครับ